ก่อนหน้านี้มีสมาชิกสอบถามมาว่า อยากจะให้สอนวิธีการนำเอาคลิปวิดีโอหลายๆ คลิป มาทำเป็นหลายๆ หน้าจออยู่บนหน้าจอหลัก ในวันนี้เราจะมาเริ่มทำกันครับ ตอนนี้ผมมีวิดีโออยู่บน Media Pool เรียบร้อยแล้วนะครับ อันดับแรกสิ่งที่ต้องทำก็คือให้เราสร้างไทม์ไลน์ขึ้นมาก่อน ผมจะทำการสร้างไทม์ไลน์นะครับ โดยการคลิกขวาที่ Media Pool แล้วก็เลือกไปเป็น Timeline Create New Timeline หลังจากนั้นก็กด Create ครับ ตอนนี้เรามีไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเอาวิดีโอคลิปของเราทั้งหมดเนี่ยลากเข้าไปใส่ที่ไทม์ไลน์ แต่การเอาวิดีโอคลิปไปใส่ เราจะทำการใส่แยก track กันนะครับ เราจะไม่ใส่อยู่ใน track เดียวกัน เราจะให้คลิปแต่ละอันเนี่ยซ้อนกันอยู่ ซึ่งวิดีโอที่ผมมีอยู่ทั้งหมด 4 คลิป ดังนั้นผมจะต้องใช้ทั้งหมด 4 track เราสามารถที่จะปรับขนาดของไทม์ไลน์ให้ใหญ่ขึ้นได้นะครับ โดยการคลิกตรงนี้แล้วก็ลากขึ้นมาเพื่อให้ได้พื้นที่ที่เราจะมองเห็นไทม์ไลน์ได้ชัดขึ้น โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้วางคลิปวิดีโอทั้ง 4 อันลงไปในไทม์ไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปของเรามันก็จะดูยากไปหน่อย เดี๋ยวผมจะซูมขึ้นมาอีกนิดนึงเพื่อให้เราดูชัดขึ้นนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะลองไป playback ดูกันก่อนครับ หลังจากที่เรา playback เราก็จะเห็นว่าเราจะเห็นแค่วิดีโอที่เป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าวิดีโอคนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันอยู่ด้านบนสุดแล้วมันก็ไปบังคลิปอื่นหมดเลย ต่อไปเราจะทำการย่อเจ้าคลิปมอเตอร์ไซค์เนี่ยให้เล็กลงนะครับ โดยการคลิกไปที่คลิปนั้นครับ แล้วก็ไปที่ Inspector เหมือนเดิมนะครับ แล้วเราก็ไปที่ Zoom เราสามารถที่จะลากเพื่อปรับขนาดได้ หรือเราจะใส่ตัวเลขก็ได้นะครับ หลังจากที่เราลดขนาดแล้ว เราก็จะเห็นว่าเราเจอคลิปที่อยู่ track ถัดไปแล้วก็คือ track ที่ 3 เดี๋ยวผมจะลากเจ้าคลิปแรกเนี่ยไปอยู่ที่ขอบก่อนนะครับ วิธีการลากก็ง่ายนิดเดียวครับ ก็มาเปลี่ยนตำแหน่งตรงนี้ หรือง่ายที่สุดก็ให้มาคลิกตรงมุมซ้ายล่างของหน้าจอ Preview ครับ แล้วเราก็คลิกลากไปดื้อๆได้เลย และเราจะไปทำต่อทุกคลิปนะครับ ตอนนี้เราได้ทำการย่อคลิปทุกอัน แล้วก็ลากไปในจุดที่เราต้องการที่จะให้มันอยู่แล้วนะครับ ต่อไปเราจะลองมา playback กันดูครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการนำเอาคลิปหลาย ๆ อัน มาทำเป็นวิดีโอหลาย ๆ หน้าจอด้วยวิธีแบบง่าย ๆ กันแล้วนะครับ เราสามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในรูปแบบต่าง ๆ ตามที่เราต้องการได้นะครับ ผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ ๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการติดตาม เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ